วันนี้เราจะมาพบกันในเรื่องของการประยุกต์การประเมินทางโภชนาการและแนวโน้มวิธีการประเมินทางโภชนาการนะคะ ซึ่งเราทราบแล้วว่าการประเมินทางโภชนาการเนี่ยหลักๆเนี่ยมี 4 วิธีด้วยกันนะคะอันที่ 1 คือการประเมินโดยการวัดสัดส่วนต่างๆของร่างกายอันที่ 2 ก็คือการประเมินทางชีวเคมีอันที่ 3 คือการประเมินทางด้าน คลินิคอลนะคะอันที่ 4 คือการประเมินทางการบริโภคอาหารซึ่งแต่ละวิธีเนี่ยก็จะมีรายละเอียด ปลีกย่อยลงไปอีกนะคะแต่ละวิธีก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะคะซึ่งในการประเมินทางโภชนาการเนี่ยมีความสำคัญซึ่งเราสามารถที่จะนำมาใช้ในการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆโครงการต่างๆและการประเมินทางโภชนาการเนี่ยสามารถทำได้หลายระดับตั้งแต่เป็นรายบุคคลนะคะชุมชน ระดับประเทศนะคะหรือว่าระดับนานาชาตินะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าการประเมินทางโภชนาการเนี่ยมีความสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราได้นำมาใช้นะคะมาประยุกต์ใช้ในการทำงานนะคะซึ่งความสำคัญอันดับแรกก็คือเป็นเพื่อการค้นหาปัญหาทางโภชนาการ อันที่หนึ่งคือเพื่อการค้นหาปัญหาทางโภชนาการอย่างเช่นจะเห็นได้ง่ายก็คือโรคขาดโปรตีนและพลังงานหรือ PEM ในเด็กนะคะเราก็จะใช้วิธีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงเพื่อดูภาวะโภชนาการของเด็กนะคะอันนี้ก็เป็นการประเมินทางการวัดสัดส่วนต่างๆของร่างกายอันที่สองก็คือโรคอ้วนในผู้ใหญ่นะคะเราก็ใช้ ดัชนีมวลกาย ที่ เราใช้น้ำหนักหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสองหรือเส้นรอบเอวหรือว่าส่วนสูงหาร2นะคะ อันที่3อย่างเช่นโรคโลหิตจางเราก็ใช้วิธีการตรวจหาปริมาณฮีโมโกลบินฮีมาโตคริตในเลือดนะคะเพื่อที่จะบอกถึงปัญหาทางด้านโภชนาการของแต่ละคนหรือของแต่ละพื้นที่นะคะอันที่4ที่จะเห็นได้ชัดก็คือโรคขาดสารไอโอดีนถ้าในการตรวจหรือการประเมินทางคลินิกก็คือการตรวจหาคอพอกนะคะในเด็กนักเรียนนะคะอันที่2ก็คือการตรวจหาปริมาณ ยูรีนไอโอดีนนะคะก็คือการตรวจหาไอโอดีนในปัสสาวะนั่นเอง แต่นี้ความสำคัญอันที่2ก็คือเพื่อใช้ในการให้ความรู้และสร้างความตระหนักให้กับประชาชนนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ ถ้าเผื่อเราอาจจะเห็นยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะเพราะนั้นถ้าเรายกตัวอย่างในเช่นอย่างการสำรวจภาวะอาหารและโภชนาการของประเทศไทยหรือการสำรวจภาวะสุขภาพของคนไทยซึ่งจะมีการประเมินทางด้านโภชนาการเนี่ยเข้าไปอยู่ด้วยซึ่งเวลาเราไปเก็บข้อมูลหรือการที่เราจะให้ สรุปรายงานต่างๆนะคะเราก็จะมีการให้ความรู้กับประชาชนไปด้วยว่าในพื้นที่นี้นะมีปัญหาทางโภชนาการซึ่งเป็นการสร้างความตระหนักให้กับประชาชนในระดับหนึ่งนะคะอันที่สองอย่างเช่นโครงการเฉพาะอย่างเช่น ปัจจุบันนี้ปัญหาเรื่องโรคอ้วนในเด็กเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเพราะนั้นเราก็อาจจะต้องมีการชั่งน้ำหนักว่าส่วนสูงในเด็ก แล้วก็อาจจะมีการตรวจเลือดเพื่อหาปริมาณไขมันหรือหาน้ำตาลในเลือดซึ่งตรงนี้เป็นโครงการที่อาจจะต้องเป็นการสร้างความตระหนักให้กับเด็กนักเรียนว่าตอนนี้นะปัญหาเรื่องนี้เริ่มมีเข้ามาแล้วนะคะ ความสำคัญอันที่3ก็คือเพื่อใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการดำเนินงานนะคะไม่ว่างานด้านการเกษตรหรืองานด้านสาธารณสุขนะคะเช่นการส่งเสริมการปลูกผักสารพิษนะคะอันนี้ก็ต้องมีข้อมูลทางด้านการเกษตรว่าจากปริมาณการบริโภคอาหารเนี่ยแล้ว มีสารพิษตกค้างในอาหารเท่าไหร่นะคะเพราะนั้นถ้าเผื่อ ประชาชนบริโภค จำนวนหนึ่งแล้วเนี่ยอาจโอกาสที่จะได้รับสารพิษตกค้างเท่าไหร่นะคะนี่ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานหรือในเรื่องของการเสริมสารอาหารอย่างเช่นเสริมไอโอดีนในน้ำปลาหรือในพวกเครื่องปรุงรสต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องมีปริมาณการกิน อาหารเหล่านี้ก่อนเพื่อที่จะได้กำหนดตัวสารอาหารที่จะเติมเข้าไปเพื่อเป็นการแก้ปัญหาทางโภชนาการในระยะยาวได้นะคะ สำหรับความสำคัญอันที่4ก็คือเพื่อใช้ในการจัดทำเกณฑ์อ้างอิงและแนวปฏิบัติด้านอาหารและโภชนาการอย่างเช่นการจัดทำข้อกำหนดปริมาณสารอาหารอ้างอิงหรือว่าเรื่องธงโภชนาการเนี่ยมีความจำเป็นที่เราจะต้องมีข้อมูลในเรื่องปริมาณการบริโภคอาหารแต่ละชนิด เพื่อที่จะไปกำหนดปริมาณการกินของคนไทยได้แล้วใช้เป็นแนวปฏิบัติสำหรับประชาชนไทยเพื่อการมีสุขภาพที่ดีนะคะ สำหรับความสำคัญอันที่5ก็คือเพื่อใช้เป็นตัวชี้วัดในการพัฒนานะคะอย่างเช่นปัญหาโรคขาดสารอาหารในเด็กนักเรียนหรือโรค PEM เนี่ยสามารถที่จะใช้กำหนดในการจัดสรรงบประมาณได้นะคะเขาบอกว่าภาวะเศรษฐกิจนะจะมีผลต่อภาวะโภชนาการของเด็กแสดงว่าถ้าพื้นที่ใดเนี่ยมีเด็กขาดอาหารน้อยเนี่ยแสดงว่าภาวะเศรษฐกิจดีเพราะว่ามีรายได้เข้ามาสามารถที่จะเอารายได้ไปซื้ออาหารกินได้ นะคะอันที่สองที่จะเห็นได้ก็คือในเรื่องของน้ำหนักเด็กแรกเกิดนะคะซึ่งอันนี้จะแสดงถึง ระบบสุขภาพการดูแลสุขภาพของหญิงตั้งครรภ์นะคะถ้าเผื่อเด็กแรกเกิดน้ำหนักน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องอาจจะต้องย้อนไปดูระบบบริการสุขภาพได้นะคะว่ามันมีข้อบกพร่องหรือความไม่ครบถ้วนหรือจะต้องมีการปรับปรุงอะไรบ้างนะคะ อันที่6ในเรื่องของการใช้การดำเนินงานในหน่วยงานต่างๆนะคะตั้งแต่หน่วยงานด้านสุขภาพนะคะ ที่มีการดำเนินด้านอาหารและโภชนาการยกตัวอย่างเช่นการเฝ้าระวังการเจริญเติบโตในเด็กนะคะในคลินิกการให้บริการโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะก็จะมีอย่างเช่นเบาหวานความดันก็จะมีการประเมินน้ำหนักส่วนสูงนะคะประเมินการบริโภคอาหาร นะคะ แล้วก็การพัฒนาแหล่งน้ำโครงการอย่างเช่นโครงการสร้างเขื่อนใหญ่ๆเนี่ยนะคะต้องมีการประเมินผลกระทบก็จะใช้วิธีการประเมินทางโภชนาการเพื่อจะให้ดูว่า ในพื้นที่นั้นเนี่ยหลังจากที่มีการสร้างแหล่งน้ำขึ้นมาแล้วเนี่ยมีผลกระทบด้านโภชนาการไหมนะคะดีไปกว่าเดิมไหมอย่างเช่นการสร้างเขื่อนที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยนะคะก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องแหล่งอาหารเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปติดตามและประเมินผลเรื่องโภชนาการด้วยเหมือนกันนะคะ อีกอันก็คือในเรื่องของการสำรวจภาวะอาหารและโภชนาการก็จะมีการเรื่องการประเมินทางโภชนาการเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะสำหรับหน่วยงานด้านเกษตรด้านการเกษตรอย่างเช่นมกอชนะคะที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการกำหนด สารตกค้างต่างๆที่มีในอาหารนะคะก็ต้องมีการสำรวจการบริโภคอาหารนะคะเพื่อได้ให้ดูว่าเพื่อที่จะเอามากำหนดค่าเกณฑ์อ้างอิงได้นะคะว่าจะต้องมีสารตกค้างเท่าไหร่สำหรับหน่วยงานด้านการศึกษาที่เราคุ้นเคยกันอย่างเช่น ในเรื่องของโปรแกรมการคำนวณอาหารกลางวัน Thai School Lunch Program หรือการเจริญเติบโตของเด็กนะคะซึ่งตรงนี้ก็ได้นำเรื่องของการประเมินทางโภชนาการมาใช้ แม้แต่หน่วยงานด้านการกีฬาปัจจุบันนี้ในเรื่องของการประเมินทางอาหาร นะคะแล้วก็โภชนาการการประเมินการบริโภคอาหารการวัดสัดส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเพื่อเป็นการเสริมสร้าง การกีฬานะคะในประเทศเรานะคะ แต่นี้พอหลังจากที่ เรารู้ถึงความสำคัญเกี่ยวกับการประยุกต์การประเมินทางโภชนาการไปแล้วนะคะเรามาดูซิว่าแนวทางการประยุกต์เนี่ยทำได้อย่างไรบ้างนะคะเราก็จะใช้หลักการของการบูรณาการเนี่ยมาเป็นการประสานหลายๆสิ่งเข้ามารวมกันนะคะเพื่อที่จะในเรื่องของงบประมาณบุคลากรวิธีการต่างๆนะคะเพื่อให้ทำดำเนินการแบบองค์รวมได้นะคะ ซึ่งเราทราบแล้วว่าใน การ ประเมินการโภชนาทางโภชนาการมี 4 หลักใหญ่ๆ A B C D นะคะ ถ้า A ก็คือการวัดสัดส่วนต่างๆของร่างกาย B ก็คือการประเมินทางชีวเคมี C ก็คือการประเมินทางคลินิคอลนะคะ D คือการบริโภค การประเมินทางการบริโภคอาหาร และในแต่ละวิธีของการประเมินก็จะมีแบบย่อยๆอีกนะคะ ที่จะเห็นได้ชัดเจน อย่างเช่น ในเรื่องของการบริโภคอาหารเนี่ย ก็จะมีทั้ง การชั่งน้ำหนักอาหาร การจดบันทึกนะคะ 24 hour recall นะคะ หรือไม่ก็การสอบถามการบริโภคอาหาร ความถี่ในการบริโภคอาหารนะคะ ก็ในแต่ละวิธีก็จะมีแบบย่อยๆไปอีกนะคะ หรือการวัดสัดส่วนต่างๆของร่างกายก็มีทั้งชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง วัดองค์ประกอบของร่างกาย วัดเส้นรอบเอวนะคะ อันแรกก็คือเป็นการบูรณาการวิธีการประเมินทางโภชนาการนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การศึกษา พฤติกรรมการบริโภคอาหารของประชาชนนะคะ โดยการสำรวจเนี่ย เราก็จะใช้วิธีทั้ง 24 hour recall และ food frequency เพื่อให้รู้ถึงพฤติกรรมการบริโภคอาหารของประชาชนนะคะ เป็นการสำรวจ อันที่2ก็คือการให้คำปรึกษา ด้านอาหารและโภชนาการในสถานบริการนะคะ อาจจะใช้วิธี 24 hour recall ร่วมกับ food frequency เพื่อให้ดูพฤติกรรมของคนไข้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง หรืออันที่ 3 การพัฒนาแบบสอบถามการประเมินนะคะ ซึ่งเราอาจจะเลือกใช้วิธี 24 hour recall หรือการ ชั่งน้ำหนักอาหาร ซึ่งเป็นวิธีที่ เป็น gold standard ก็คือเป็นวิธีที่ค่อนข้างได้ผล แน่นอนนะคะ เทียบกับFFQ นะคะ เพื่อใช้ในการ ตรวจสอบความถูกต้องของแบบสอบถามนะคะ อันนี้เป็นวิธีการประเมินบูรณาการนะคะ แต่นี้ถ้าเผื่อเป็นในเรื่องของการวัดสัดส่วนต่างๆของร่างกาย อย่างเช่นการเฝ้าระวังติดตามภาวะโภชนาการในเด็กปฐมวัยเนี่ย เราก็จะมีชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนะคะ เพื่อดูภาวะโภชนาการ หรือการดำเนินงานในคลินิกให้คำปรึกษานะคะ ก็จะทำทั้งชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง นะคะ วัดเส้นรอบเอวนะคะ หรือการจัดทำเกณฑ์อ้างอิงของเด็ก เราก็จะใช้ในแต่ละแบบของการประเมินในเรื่องของ anthropometry นะคะ หรือการ วัดสัดส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองนะคะ ตอนนี้เป็นเรื่องการอันที่2เป็นการบูรณาการแบบวิธีการประเมินเราบอกว่ามี 4 แบบ A B C D นะคะ ยกตัวอย่างเช่น การสำรวจภาวะอาหารและโภชนาการเนี่ย อันนี้เป็นการสำรวจเฉพาะเรื่องด้านอาหารและโภชนาการ เพราะนั้นเนี่ยอาจจะต้องทำทั้ง 4 วิธีด้วยนะคะทำทั้ง 4 วิธีเลย อันที่ 2 การสำรวจ ด้านสุขภาพของประชาชนในการตรวจร่างกายนะคะ อันนี้อาจจะทำไม่ครบเพราะว่าเขาจะต้องประเมินสุขภาพด้านอื่นด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารและโภชนาการอาจจะทำแค่A นะคะ แล้วก็ B แล้วก็ D ก็คือการบริโภคอาหารนะคะหรือการดำเนินงานในสถานบริการสาธารณสุขนะคะก็อาจจะทำไม่ครบทุกอันอาจจะทำแค่ ไบโอเคมกับการบริโภคอาหารหรือการวัดสัดส่วนต่างๆของร่างกายนะคะตอนนี้พูดถึง การ ประยุกต์การนำไปใช้แล้วเนี่ยเราลองมาดูซิคะว่าแนวโน้มวิธีการประเมินทางโภชนาการเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเนื่องจากในปัจจุบันนี้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยไปค่อนข้างจะ ไปเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะไม่ว่าเทคโนโลยีเฉพาะด้านหรือเทคโนโลยีเรื่องการ คอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะเพราะนั้นเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะมีผลนะคะอันแรกที่จะพูดถึงก็คือการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีทั่วๆไปนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางคอมพิวเตอร์เนี่ยเปลี่ยนค่อนข้างรวดเร็วนะคะถ้าจะเห็นได้ก็คือฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยนะคะมีขนาดเล็กลงราคาไม่แพงนะคะ สามารถเข้าถึงได้ง่ายนะคะทุกคนมีใช้แล้วก็ใช้เป็นนะคะอันที่2ซอฟต์แวร์นะคะ เนื่องจากว่าฮาร์ดแวร์มีการพัฒนาไปเพราะนั้นซอฟต์แวร์เฉพาะเนี่ยในเรื่องจากการเข้าถึงแล้วก็ความรวดเร็วความต้องการต่างๆเนี่ย มีมากขึ้นนะคะแล้วก็งานที่ทำเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็มีการ ซ้ำๆมากขึ้นเพราะนั้นเนี่ยก็จะมีการพัฒนาโปรแกรมต่างๆขึ้นมาง่ายๆเลย ในโรงพยาบาลก็จะใช้โปรแกรม Excel ในการคำนวณส่วนอาหารแลกเปลี่ยนในการกำหนดอาหารคนไข้นะคะ อาหารเฉพาะโรคแล้วก็การพัฒนาโปรแกรมสำเร็จรูปที่ใช้เฉพาะงานด้านอาหารและโภชนาการนะคะอย่างเช่นโปรแกรม InMuCal นะคะโปรแกรม NutriSurvey หรือว่า Thai Food โปรแกรมเหล่านี้จะเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับวิเคราะห์สารอาหารในอาหารนะคะ อันต่อไปคือโปรแกรม Thai Nutri Survey อันนี้เป็นโปรแกรมที่พัฒนาขึ้นมาในการดำเนินงานโครงการเมนูชูสุขภาพซึ่งปัจจุบันนี้ มันจะมีเรื่องโรค โภชนาการเกินเยอะนะคะก็สามารถที่จะ นำไปใช้ได้นะคะเพื่อที่จะจัดเมนูอาหารที่ให้ได้คุณค่าทางโภชนาการนะคะ อีกอันก็คือการใช้เทคโนโลยีคลาวด์ซึ่งตอนนี้ก็หลายคนเนี่ยก็ เห็นความสำคัญแล้วก็ใช้กันมากขึ้นเป็นเทคโนโลยีการจัดเก็บข้อมูลในระบบกลางที่สามารถเชื่อมโยงถึงกันหมดสามารถนำมาใช้ในการประเมินทางโภชนาการได้นะคะ อีกอันนึงคือการติดต่อสื่อสารออนไลน์ใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเราจะใช้สื่อเกี่ยวกับพวกแผ่นภาพสิ่งพิมพ์ต่างๆก็ต้องเปลี่ยน มาเป็นใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะแม้แต่การประเมินภาวะโภชนาการ ก็ต้องให้สะดวกนะคะซึ่งทุกคนสามารถที่จะทำได้เองนะคะ อันที่2การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีการส่งเสริมสุขภาพด้านโภชนาการนะคะในเมื่อ เทคโนโลยีทั่วไปเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเทคโนโลยีการส่งเสริมสุขภาพก็คงจะต้องมีการเปลี่ยนไปด้วยนะคะซึ่งโปรแกรมก็จะมีเรื่องโปรแกรมการประเมินภาวะโภชนาการนะคะ แล้วก็เครื่องมือวัดองค์ประกอบของร่างกาย InBody ซึ่งเมื่อก่อนเราจะใช้คาลิเปอร์ในการวัดความหนาของไขมันใต้ผิวหนังเดี๋ยวนี้ก็ใช้เครื่อง InBody ในการประเมินองค์ประกอบของร่างกายนะคะการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีขององค์ความรู้นะคะมีการจัดทำธงโภชนาการเพราะนั้นเนี่ย มันจะ หน่วยก็จะเป็นช้อนเป็นทัพพีต่างๆเนี่ยในเรื่องของการประเมินเนี่ยก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพก็มีความจำเป็นในการที่จะต้องปรับฐานข้อมูล ในเรื่องของการประเมินด้วยเหมือนกันนะคะอาจจะต้องเอาคุณค่าทางโภชนาการของอาหารเหล่านี้ใส่มานะคะการเปลี่ยนแปลงวิถีการดำเนินชีวิตนะคะเปลี่ยนตั้งแต่ แหล่งอาหารนะคะเมื่อก่อนซื้อกินเมื่อก่อนหากินอันที่สองซื้อเป็นอาหารสำเร็จรูปมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อมูลต่างๆก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของการประเมินอาชีพก็เช่นกันนะคะเมื่อก่อน อาชีพเกษตรกรรมอยู่ที่บ้านต่อมาก็เป็นกึ่งอุตสาหกรรมนะคะซึ่งจะต้อง เปลี่ยนวิธีการนะคะอย่างเช่นการเก็บข้อมูลการบริโภคอาหารเมื่อก่อนเราใช้วิธีเข้าไปชั่งน้ำหนักอาหารในบ้านก็ต้องเปลี่ยนเป็นการสอบถามย้อนหลังนะคะเพื่อให้ได้ข้อมูลครบถ้วนนะคะ ต่อไปการเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพนะคะ ปัญหาโภชนาการเปลี่ยนจากด้านขาดก็เป็นเกินแล้วก็พิษภัยจากอาหารนะคะอย่างเช่นในเรื่องในฐานข้อมูลก็ต้องเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของโซเดียม lipid profile หรือน้ำตาลนะคะ ชนิดของอาหารมีการพัฒนาและเพิ่มมากขึ้นนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของอาหารสำเร็จรูปเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่นี้แนวโน้มการประเมินทางโภชนาการวิธีการที่ใช้เนี่ยนะคะตั้งแต่อันแรกก็คือการวิเคราะห์ นะคะเมื่อก่อนเราใช้คำนวณด้วยมือนะคะจาก ตารางเอกสารก็เปลี่ยนเป็นใช้โปรแกรมการเก็บข้อมูลเมื่อก่อนเราใช้วิธีสอบถามเดี๋ยวนี้เราก็ใช้อาจจะใช้คอมพิวเตอร์นะคะ iPad เข้าไปเก็บข้อมูลนะคะ แล้วก็ การติดตามการเปลี่ยนแปลงนะคะจากใช้เครื่องมือ วัดคาลิเปอร์วัดก็เป็นเครื่อง InBody นะคะ ฐานข้อมูลนี่มีความหลากหลาย แล้วก็ มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆข้อมูลเรื่องสารอาหารเนี่ยจากเดิมก็มีอาหารแต่ละชนิดและปัจจุบันนี้มีการพัฒนาอาหารขึ้นมามากมายเลยอาจจะต้องบรรจุฐานข้อมูลเหล่านี้ ใช้นะคะอันที่2เกณฑ์มาตรฐานที่ใช้ในการเปรียบเทียบการเจริญเติบโตนะคะเนื่องจากระยะเวลาเปลี่ยนไปอาจจะมีการพัฒนาขึ้นมานะคะ อันที่3เนี่ยการเชื่อมต่อและการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยต้องปรับให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะดูแลตนเองได้นะคะ อันที่3การพัฒนาวิธีการประเมินทางโภชนาการนะคะ ก็มีการประเมินการบริโภคอาหารก็ใช้คอมพิวเตอร์ในงานเก็บข้อมูลเครื่องมือตรวจหาปริมาณฮีโมโกลบินก็ต้องมีขนาดเล็กลงรู้ผลได้ทันทีนะคะ แล้วเครื่องมือในการตรวจหาองค์ประกอบของร่างกายนะคะก็มีการพัฒนาหรือว่าเครื่องตรวจสอบความเค็มในอาหารนะคะเนื่องจากตอนนี้เป็นปัญหามากขึ้นนะคะแล้วก็การตรวจสอบปริมาณโซเดียมคลอไรด์ในปัสสาวะนะคะ แต่นี้แนวโน้มบทบาทของการประเมินทางโภชนาการเนี่ยจะมี2ประเด็นคือบทบาทของผู้ใช้นะคะกับผู้ผลิตผู้ใช้ก็คือ เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานที่เกี่ยวข้องหรือประชาชนทั่วไปต้องมีการพัฒนาตนเองให้ทันกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป นะคะแล้วก็ต้องศึกษา วิธีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆมีโปรแกรมต่างๆเข้ามาเนี่ยเราอาจจะต้องมีการศึกษาหรือว่าค้นหาแล้วก็ดูให้ถูกกับวัตถุประสงค์กับงานของเราว่าเราจะเลือกใช้โปรแกรมอันไหนหรือวิธีการอันไหนนะคะแล้วก็ต้องศึกษาและฝึกปฏิบัติการใช้โปรแกรมด้วยนะคะเพื่อให้ข้อมูลได้มาถูกต้องอย่างเช่นในเรื่องของโปรแกรมวิเคราะห์คุณค่าสารอาหารเนี่ยบางโปรแกรมที่เขาจะกำหนดว่า ในโปรแกรมนั้นเนี่ยสมมติสารอาหาร อาหารตัวดึงเนี่ยมีสารอาหารอะไรบ้างแล้วมีครบไหมอย่างเงี้ยนะคะนี่เป็นอันที่เราต้องศึกษาและฝึกปฏิบัติเพื่อให้ข้อมูลที่ได้เนี่ยถูกต้องมากที่สุดนะคะ แต่นี้บทบาทของผู้ผลิตในที่นี้เราเป็นหน่วยงานของรัฐเช่นสำนักโภชนาการกรมอนามัยสถาบันโภชนาการนะหรือว่า NECTEC แล้วก็เอกชนที่มีบทบาทหน้าที่ในการดำเนินการการผลิตนะคะก็จะต้องผลิตเครื่องมือที่ทันสมัยสะดวกและง่ายเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนไทยเราเนี่ย นิยมความสะดวกสบายนะคะหรือว่าพัฒนาและปรับปรุงโปรแกรมให้ทันกับเทคโนโลยีนะคะให้อยู่เสมอนะคะ อย่างเช่นถ้าเบื่อการเก็บข้อมูลเนี่ยของการบริโภคอาหารเนี่ยสถาบันโภชนาการก็ได้พัฒนาการเก็บข้อมูลขึ้นมานะคะโดยใช้ iPad อย่างเงี้ยเป็นส่วนอาหารซึ่งบางทีในเห็นแล้วก็จะทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะว่าเป็นยังไง นะคะอันนี้ก็จะสอบถามมาอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ ก็จะมีส่วนหนึ่งครึ่งส่วนหนึ่งช้อนเป็นยังไงพอเห็นแล้วก็จะเข้าใจมากขึ้นนะคะอันนี้เป็นในส่วนของบทบาทของผู้ผลิตนะคะ จะเห็นได้ว่า การประยุกต์การประเมินทางโภชนาการเนี่ยนะคะ ก็จะ มีความสำคัญที่จะบอกถึงในเรื่องของการที่เราจะนำทฤษฎีต่างๆ A B C D เนี่ยไปใช้เป็นแนวทางนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยอยากให้นักศึกษาเนี่ยศึกษารายละเอียดในเอกสารชุดวิชานะคะ ซึ่งจะมีตัวอย่างกรณีศึกษา นะคะ เพื่อให้การเรียนการสอนความเข้าใจของนักศึกษาเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ